ปตท.ตั้งใจให้ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องป่าและระบบนิเวศที่ผสมผสานความสวยงามด้านสถาปัตยกรรม ให้เป็นพื้นที่สีเขียวของคนกรุงเทพ โดยได้นำองค์ความรู้จากการปลูกป่ามาแล้ว 1 ล้านไร่ทั่วประเทศ มาต่อยอดเป็นป่านิเวศที่จำลองป่ากรุงเทพในอดีต มีความหลากหลายของพันธุ์ไม้ดั้งเดิมกว่า 270 ชนิด รวมเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เพื่อให้คนกรุงเทพหรือเด็กรุ่นใหม่ที่เติบโตในเมือง ได้มีโอกาสรู้จักและสัมผัสป่าได้อย่างใกล้ชิด โดยไม่ต้องเดินทางไกล แถมยังได้ตระหนักและร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้ยั่งยืน สวัสดีค่ะหนิงปัทมาค่ะ วันนี้น้องหนิงพาทุกท่านมาเข้าป่านะคะ พามาฟอกปอดด้วยธรรมชาตินั่นเองนะคะ และที่สำคัญที่นี่เป็นป่าในกรุงเทพ กรุงเทพมีป่าด้วยเหรอ ที่นี่เขาเรียกว่าป่าในกรุงค่ะ จะเป็นอย่างไรตามน้องหนิงมาเลยจ้า และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้รู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับป่าในกรุงวันนี้นะคะก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องหนิงจะบอกว่าน้องหนิงแอบเดินมาเนี่ยโอ้โหพื้นที่กว้างมาก ถ้าเดินคนเดียวเนี่ยทุกท่านคงไม่ได้ความรู้อะไรนะวันนี้ก็เลยต้องให้พี่ชมพู่เนี่ยพามาแนะนำเกี่ยวกับป่าในกรุงของเราสักนิดนึงนะคะขอถามเลยค่ะว่าตรงนี้นี่มีพื้นที่ประมาณกี่ไร่อะคะ
ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงของเรานะคะก็เป็นการสร้างป่านะคะบนที่ดินของปตท.จำนวน 12 ไร่ค่ะเดิมอะค่ะพื้นที่แห่งนี้ค่ะเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่ามาก่อนเนาะแล้วก็หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ทิ้งขยะเพราะว่าชุมชนด้านนอกๆอะค่ะขอบๆเนี่ยเขาจะเอาขยะมาทิ้งจนแบบเห็นกองขยะพะเนินเทินทึกเลยทีนี้อะค่ะปตท.ก็เลยได้เข้ามาพลิกฟื้นที่ดินแห่งนี้ให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวของคนกรุงเทพค่ะเพื่อที่จะให้คนเมืองหรือคนกรุงเทพเนี่ยค่ะได้ใกล้ชิดกับป่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม อืม แล้วพื้นที่ 12 ไร่ที่ว่าเนี่ยแบ่งเป็นกี่โซนนะคะทั้งหมด
ก็ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงของเราค่ะจัดสรรพื้นที่ออกเป็นทั้งหมด3ส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ป่าตรงนี้จะแบ่งเป็น9ไร่ค่ะแล้วก็ส่วนที่2เป็นพื้นที่ของแหล่งน้ำตรงนี้จะเป็น1ไร่ค่ะแล้วก็ส่วนสุดท้ายส่วนที่3เป็นพื้นที่อาคารนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะทั้งหมดแบ่งเป็น2ไร่ด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื ม อื และแต่ละโซนมีความโดดเด่นและส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างอะคะ
ก็สำหรับโซนอาคารนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้ของศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาทางเข้าก็จะเห็นเป็นในส่วนของกำแพงดินบดอัดนั่นเอง ซึ่งกำแพงดินเนี่ยค่ะสร้างขึ้นจากวัสดุดินธรรมชาติ
อืม
เป็นดินที่นำมาจากภาคกลางทั้งหมด 4 จังหวัดที่มีเฉดสีที่แตกต่างกันถ้าน้องหญิงสังเกตนะคะก็จะเห็นเป็นดินนะคะที่ใกล้เคียงกับชั้นดินธรรมชาติเปรียบเสมือนเราเนี่ยอยู่ใต้ดินเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อื
ก็คือตรงตามคอนเซปต์ที่ผู้ออกแบบให้ไว้ค่ะว่าเป็นการมองฟ้าผ่านดินนั่นก็คือเปรียบเสมือนเราเป็นเมล็ดพันธุ์เล็ก
ม อื ม
ๆ อยู่ในพื้นดิน
อืมน้อยๆค่ะ
เมื่อเรามองขึ้นไปด้านบนค่ะ ก็จะเห็นเป็นท้องฟ้าเนาะแล้วก็ปกคืลุมด้วยหญ้าค่ะ
อ ม
ซึ่งชนิดพันธุ์พืชที่เราเลือกใช้นะคะ ก็คือลีกวนยูนะคะ ในการปกคลุมตรงนี้เมื่อเราเดินมา
อืม
เรื่อยๆนะคะ ก็จะสังเกตเห็นเป็นนิทรรศการเมล็ดไม้ตรงนี้ผู้เยี่ยมชมที่เดินเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ของเราอะค่ะ ก็สามารถศึกษาความรู้เกี่ยวกับเมล็ดไม้รูปแบบต่างๆ ได้นะคะ โดยการสแกน QR code อ่านได้ด้วยตัวเองได้เลย
อื เมื่อกี้น้องหนิงเดินผ่านมาก็มีป้ายบอกว่ามีพันธุ์นี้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 เยอะมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ไม้นะคะที่เป็นนิทรรศการเมล็ดไม้เนี่ยก็มีกว่า 60 ชนิดเลย แล้วก็บางชนิดมีต้นจริง
ค่ะ
ๆ อยู่ในพื้นที่ของเรานั่นเองค่ะ
อื มค่ะ
เมื่อเราเดินเข้ามานะคะ ตรงกลางก็จะเห็นเป็นต้นยางนาค่ะ เป็น
ค่ะ
สัญลักษณ์ของป่าในกรุงนั่นเองที่เป็นต้นไม้หลากสี
อื ม
มี 3 สีด้วยกันนั่นก็คือเป็นสีน้ำเงินที่หมายถึงเมืองนะคะ
ค่ะ
สีส้มที่หมายถึงผู้คนนะคะ สีเขียวที่หมายถึงป่าก็บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของคนป่าเมืองใช่ค่ะ
ค่ะ คนกับป่าอ๋อ
ที่สามารถอยู่ร่วมกันแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันนั่นเองค่ะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ด้านในข้างหลังเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของนิทรรศการ
ค่ะ ค่ะ
เป็นห้องนิทรรศการนั่นเอง ถ้าเกิดยังไงก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะพูดถึงในส่วนของการขยายตัวของเมืองใหญ่ แล้วก็การลดลงของพื้นที่สีเขียวผลกระทบต่างๆ
อืมค่ะ
ที่เกิดขึ้นค่ะ ภายในห้องนิทรรศการนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูผลกระทบในส่วนแรกที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดพื้นที่สีเขียวน้อยลง หรือว่ามีตึกรามบ้านช่องที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็คือจะมีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกมีผลต่อการเกิดภาวะโลกร้อน
ค่ะ ที่สุด
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยก็มีส่วนนะคะที่ช่วยในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่ก่อนพื้นที่กรุงเทพมหานครของเราอ่ะจะมีต้นไม้ที่ค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ด้วยบ้านเมืองของเราเจริญเติบโตไปค่อนข้างเร็วเทคโนโลยีต่างๆ
ค่ะ
เข้ามามากขึ้น ตึกรามบ้านช่องเยอะมากขึ้น ต้นไม้ก็ลดจำนวนลดลงทำให้ตัวที่จะสามารถดูดซับ
ค่ะ ค่ะ ดูดซึมอา
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้ค่ะลดน้อยลงใช่ก็จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงขึ้น
น้อยลงใช่
แล้วก็ส่งผลทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
อืมค่ะ
ดังนั้นจึงเป็นเหตุที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ กรุงเทพของเราหรือว่าทั่วโลกเนี่ยควรจะมีพื้นที่ของ ต้นไม้หรือว่าป่าหรือสวนที่มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีอีกหนึ่งส่วนค่ะที่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ความร้อน
ค่ะ
อันนี้เคยได้ยินคำว่าฝนราชการไหม
เคยค่ะ
ใช่ เพราะว่าฝนราชการเนี่ยจะตกในเฉพาะช่วงที่เลิกเรียนนะคะ หรือว่า ช่วงที่เลิกงานใช่ไหม ตอนเย็นๆปกติกลางวันอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ก็เหมือนไม่มีฝนนี่ แต่พอทำไมตอนจะเลิกงานฝนชอบตกทุกทีเลย
ฝนตกอาอ
ใช่ อันืนี้ก็มีส่วนนะคะในของผลกระทบที่มาจากการลดลงของต้นไม้หรือพื้นที่สีเขียวนั่นเอง
ม
เนื่องจาก พื้นที่เมืองเนี่ยค่ะมีพวกตึกที่สูงมากยิ่งขึ้นทำให้เวลาที่ความร้อนกระทบลงมายังโลกเนี่ย
ค่ะค่ะ
ถูกสะสมแล้วก็ไม่ได้ถูกพัดพาออกไปตามทิศทางลม เพราะว่ามีตึกบดบังทิศทางลมเอาไว้ และต้นไม้ก็น้อย ต้นไม้มีคุณสมบัติในการลด พวกอุณหภูมิรอบๆตัวเองได้ประมาณ 2-3 องศาเลย ถ้าเกิดต้นไม้น้อยลงอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเกราะความร้อนที่ครอบงำเมืองอยู่นั่นเองพอเวลาเย็นๆอากาศเย็นขึ้นความกดอากาศต่างๆนะคะ
อืม
ก็ความชื้นต่างๆ รวมตัวกันทั้งความร้อนความกดอากาศต่างๆนะคะ กลายเป็นเมฆฝนแล้วก็ตกลงมาในตอนเย็นนั่นเอง
อืมอืม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลกระทบที่ต้นไม้ลดลงแล้วเมืองมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นนะคะ WHO ค่ะจึงได้กำหนดมาตรฐานของพื้นที่สีเขียวอย่างน้อยต่อพื้นที่ก็คือ 9 ตารางเมตรต่อคน แต่ในกรุงเทพมหานครของเราตอนนี้ค่ะมีแค่ 7.62 ตารางเมตรต่อคนเท่านั้นเองซึ่งก็ถือว่ายังน้อยแล้วก็ไม่เพียงพอ
อืม ยังขาดอยู่
อันนี้จะสำรวจแค่เฉพาะประชากรที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพนะ
อืมค่ะ
ยังไม่รวมประชากรที่เข้ามาทำงานในเมืองหลวงที่แบบไม่ได้มีขึ้นทะเบียนเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราจะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวไม่เพียงพอต่อคนหรือประชากรที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในตอนนี้
อืมค่ะ
เราควรเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าพื้นที่สีเขียวก็จะส่งผลให้
ค่ะ
ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็รวมไปถึงภาวะโลกร้อนโลกรวนโลกเดือดที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้นั่นเองเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะพอจบรายการสวยไปไหนเนี่ยพี่ชมพู่เขาจะไปซื้อพื้นที่อีกประมาณ20ไร่ในการปลูกป่านะคะเพื่อช่วย
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อไม่ใช่
พื้นที่ค่อนข้างที่จะแพงนะช่วงนี้อาจจะไม่
<laughs>
ได้ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของประโยชน์ของต้นไม้กันค่ะต่อไป
ค่ะ
อย่างที่ชมพู่บอกไปค่ะว่าต้นไม้สามารถช่วยในเรื่องของภาวะโลกร้อนหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆได้เลย เพราะว่าต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลย ไม่ว่าจะสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เฉลี่ย 9-15 กิโลกรัมต่อปีเลย
ค่ะ
และยังลดอุณหภูมิรอบบ้านหรือว่ารอบตัวอาคารได้ 2-4 องศาเซลเซียส และนอกจากนี้ยังสามารถผลิตออกซิเจนให้กับคนนะคะ 2 คนต่อปีเลยทีเดียว
อืม
เนาะ ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนของการจำลองป่าบางกอกในอดีตค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของสื่อการเรียนรู้นะคะ ที่ผู้เยี่ยมชมสามารถเรียนรู้ได้เองเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ก็มีอีกที่หนึ่งก็คือฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองได้เลย แล้วก็เหมือนจะมีเรื่องเล่านะคะ เกี่ยวกับชื่อเขตแขวงในกรุงเทพ ก็คือเขาจะดู ต้นไม้ที่มีอยู่มากณเขตนั้นๆ เช่นหนองจอกก็จะมีจอกเยอะอะไรประมาณบางรักมีต้นรักเยอะอะไรเงี้ย
ค่ะ ดอกเยอะค่ะ อ
บางกอืกมีต้นมะกอกเยอะอะไรประมาณนี้
ม อ
ก็จะเป็นหนึ่งในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เอามายืนยัน
ืม
แต่ก็จะมีหลักฐานอื่นๆ ประกอบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของไทม์ไลน์การปลูกป่าของปตท.ค่ะ โดยปตท.นะคะก็ได้เริ่มเข้าร่วมการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติค่ะ 1 ล้านไร่ค่ะ ตั้งแต่ปี
ค่ะ
2537 ค่ะ จากนั้นก็ได้ดำเนินงานมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงปี 2545 ก็ได้นำองค์ความรู้จากการปลูกป่า 1 ล้านไร่ค่ะ ทั้งหมดนะคะ มาจัดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้สิรินาถราชินีนะคะ จากนั้นค่ะก็ได้รวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดของการปลูกป่ามาเรื่อยๆอีกนะคะ ในพ.ศ. 2556 เนี่ยค่ะ จัดตั้งเป็นสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นอีก 2 ปีนะคะ ก็ได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ค่ะ เพิ่มขึ้นอีก 2 ศูนย์ นั่นก็คือศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงแห่งนี้ แล้วก็ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์อยู่ที่จังหวัดระยองนั่นเองค่ะ
อื ม อืมค่ะ
ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ 3 เสาหลักนะคะ ที่ปตท.ได้นำมาใช้เป็นหลักการในการปลูกป่าที่กรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะ หรือมาปลูกที่ป่าในกรุง นั่นก็คือทฤษฎีการฟื้นฟูป่าไม้ค่ะ จากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็คือหลักการปลูกป่าในใจคนนั่นเอง
ค่ะ อื
นะคะ ในส่วนเสาที่2นะคะ
ม
ก็จะเป็นความรู้จากห้องเรียนปลูกป่า 1 ล้านไร่ที่ชมพู่ได้บอกไปเบื้องต้นว่าปตท.ได้ปลูกป่ามาแล้ว 1 ล้านไร่ แล้วได้รวบรวมองค์ความรู้นะคะ ปัญหาต่างๆ ข้อมูลต่างๆนะคะ มาใช้เป็นเทคนิคในการปลูกป่าที่นี่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เสาสุดท้ายเสาที่3นะคะ เป็นการนำหลักการปลูกป่าของศาสตราจารย์ดร.อากิระมิยาวากิค่ะ มาใช้ในการปลูกป่าเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นการคัดเลือกพันไม้พื้นถิ่น ที่เคยมีอยู่ในกรุงเทพมหานครในอดีตอะค่ะ มาปลูกแล้วก็ปลูกแบบไม่เป็นแถวเป็นแนวให้ใกล้เคียงกับป่าธรรมชาติมากที่สุดนั่นืเองนะคะแล้วก็มีการปั้นเนินดินนะคะ
อืม อ มค่ะ
ในการปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายของส่วนอาคารนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนของห้องฉายภาพยนตร์สั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ในส่วนห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องฉายภาพยนตร์สั้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งภาพยนตร์สั้นของเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่อง The Helping Hand ค่ะ เป็นภาพยนตร์ในการสร้างแรงบันดาลใจในการปลูกป่า เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ แล้วก็โลกสีเขียวสามารถสร้างได้ด้วยมือเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราภาพยนตร์สั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ไม้
คุณแม่
เด็ดดอกไม้ทำไม มีอะไรเหรอคะแม่ เนี่ยถึงเราคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะลูก แต่จริงๆแล้วผลกระทบอะมากอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ แต่ดอกไม้เนี้ยเป็นแหล่งอาหารของพวกแมลง หากว่า ไม้เด็ดทิ้งมันไปเนี่ยเท่ากับว่าเราทำลายระบบนิเวศของมัน
ไม้ครับ อันเนี้ยเป็นผังของสังคมพืชที่เราได้มาจากป่าในกรุง ไม้จำบริเวณบ่อน้ำได้ไหม
ทำได้ครับ
แล้วไม้อยากปลูกต้นอะไรบ้างล่ะครับ
และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของป่าในกรุงนะคะ วันนี้ได้รับความรู้แบบแน่นเลยนะคะ ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าป่ากันเลยนะพี่ชมพู่เนาะเดี๋ยวตอนหน้าพาเข้าป่าหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้เลย
เราต้องหนิงเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเยอะเลยเพียงแค่เอาหัวใจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะมาเที่ยวที่ป่าในกรุงเปิดใจกว้างๆค่ะมาสัมผัสกับบรรยากาศอย่างใกล้ชิดที่ป่าในกรุงได้เลย
อื ม ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะคะเจอกันใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ชมพู่มากๆค่ะขอบคุณค่ะ